เบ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 
วันที่ สี่ พฤษภาคม เวลา สิบสองสองหก เรามูฟมา
เบเบเบ
จากภูทับเบิก เรามูฟมาจากภูทับเบิก ตอนนี้เรามาอยู่ที่ภูหินร่องกล้า อุทยาน
ขอดูหน่อย ภูทับเบิกเหรอ
หลังจากเมื่อคืนที่เราเป็นผู้ประสบภัยเนื่องจากลมแรงมาก แทบจะไม่ได้นอนกันเลย ที่แรกเราจองไว้สองคืน แต่ไม่ไหวจริงๆ วันนี้ มูฟมาอยู่นี่ คาดว่าลมน่าจะไม่แรงเท่าเมื่อคืน อากาศตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบ ประมาณ สามสิบ องศา เวลาเที่ยงครึ่ง
มาเอาขึ้นมาแม่ก็จะกิน กินกิน
อะไรอ่ะ
กิน ขนม ก็จะจับ เออทำไมแต่งตัวเท่จังเลยอ่ะ โอ้ ถ้ายิ้มก็จะเท่กว่ามันอยู่ในป่า นี่ไงเราอยู่ในต้นโพโผล่มาต้นไทรนี่ตัวอะไร อาเอลกอดอกกอดอก กอดอก ยิ้มหวานหลับไปแล้ว
ไป
โอ้ยมีเสียงคนด้วย มีคนอื่นด้วยไปดูกัน
ไปตรงนู้นสิ
นำไปเลยครับ ไกด์ ไกด์นำทางของทริปนี้ ที่นี่
ไปเดอร์แมน
ที่นี่ภูหินร่องกล้า เรากำลังจะเดินทางไปที่ นี่แหละ จุดไฮไลท์คือลานหินปุ่มและผาชูธง ไปครับไกด์
ไม่ได้กัดทางโน้น
ก็น่าจะไปได้หมด
พี่เดชช้าหน่อยช้าหน่อยมันเลื่อนมันเอียง
อ้าวดูสายด่วนเอาไว้ เผื่อต้องใช้
เร็ว มาจากมือ
เอ้ย ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางลานหินปุ่มแล้ว ไป เนินเราสู้เด็ด สู้ไป สู้ต่อ ใกล้ความจริงแล้ว ไป
ยินดีต้อนรับสู่เส้นทางธรรมชาติ กำลังเดินทางพาทีเด็ดไปสนามเด็กเล่น ทีเด็ด
คืน
แล้วก็ทุเรียน
ทุเรียนที่กินเมื่อคืน นำไปครับไกด์ ไกด์นำพ่อไปเที่ยวหน่อย
น้ำน้ำ
ไป นี่เดินตามร่องนี่ไป ไปร่องนี้ ไป ก้าวไปสิ
แม่อย่าเหยียบต้นไม้
ลานกุหลาบขาว โอ้อากาศดี นี่มันเป็นร่องนะ อย่าจับมือพ่อ จับมือพ่อดีกว่า ร่อง
โอ้ย
อืม ยังยังยังไม่ถึง
ลอกเลียนแบบ ระวังสะดุดปุ่มนะครับ บอกพ่อคอยด้วย
วิ่งดูปุ่มด้วย เดี๋ยวสะดุด นี่อ๋อขึ้นตรงนี้ก็ได้ ลื่นลื่น
นะ นะ แย่ แย่
ไหวปะ
ไหว
ไหวไป
คุณแม่ต้องข้าม
เกาะเราไป
ก็ต้องเกาะดาวด้วยสิ คุณแม่เข้าไม่ได้หรอก
ทำไมจะไม่ได้
หนูข้ามได้
เก่งที่สุดเลย
อ้าวยังไม่ต้องจับ จ้ะ
ตรงนี้
โอ้ย้อนแสง
โอ้
โอ้
ทำไมต้อง
ย
<laughs>
ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ย้อนกลับไปนี่ ไปทำเวลา
จ้า จ้า จ้าจ้า
อ่ะพ่ออุ้ม ทีนี้เด็กเดินไม่ได้แล้วมาพ่ออุ้มไป มาอันตราย คือ ตรงนี้คือลานหินปุ่ม
โอ้แล้วผาที่ชมอยู่โน่น
เสียวอะ น่ากลัว
น่ากลัว
น่ากลัวไหมเด็ด <laughs> หน้าผาทั้งตรงเนี้ยเนี่ย ไป ตรงนี้คือ เราไม่สามารถที่จะปล่อยให้ ทีเด็ดเดินเองได้เลย เพราะว่ามีทั้งล่องทั้งเหว อุ้มร้อยเปอร์เซ็นต์ไปไปกันต่อเดี๋ยวเราไป ผาชูธงนะ
อยากขี่หลังแม่ไหม เธอหวิวใช่ไหมล่ะ
เออ
นี่ที่เด็กเห็นไหมหน้าผา
มีแต่เหวมีแต่ผา
เนี่ยถ้าที่เด็กตกลงไปแล้วอ่ะขึ้นมาไม่ได้เลยนะ หัวไปโดนหินหัวแตกขาหักเลย ใช่ไหม
ดวงก็ไม่ได้ได้หรอก
ใช่เดินก็ไม่ได้เลยขาหักหัวแตก ไปกระแทก
โอเคหักไหม
หักเหมือนกัน
แล้วแต่ว่าจะอยู่ไม่
เราแค่อยู่ไม่ได้เลยนะ มันเสีย
เออกระหายน้ำมาก
มันถึงก็ ช่วยกินหน่อยมันจะได้เบาๆ ไม่ไหวแล้ว
มีคนเริ่มหมด เริ่มหมดแล้ว
หมดพลัง
ไม่เหมือนตอนที่มาเลยอ่ะ อ่า
เฮ้ยไม่มา
ผาอะไร ผาแก่งลาด ไหนดูดิ โอ้ เสียวเหมือนกันเว้ย
โหลมเย็นมากเลย ไปดีกว่า ที่เดี๋ยวหน้าไม่ไหวแล้วไปทางนู้น อีกห้าร้อยเมตรถึงลานอเนกประสงค์
ไป
เล่น
อืม นี่ไงเรา จะถึงแล้วสนามเด็กเล่นเนี่ย
หมดแล้วซึ่งพลัง หมดแรงเดินค่ะ ตอนแรกดีจริงกะม้า หลังๆมาเสื่องอย่างกะลา ผาชูธง ที่เล็ดไหวไหม
ไหว
พ่อไม่ไหวแหละ พ่อเหนื่อย
หนูต่อยพ่อ
ต่อยพ่อเลยเหรอ
พ่ออาลี
พ่อหมดพลังแล้วอ่ะ
ก็ใช้พลังเฮือกสุดท้ายเลยเมื่อกี้เนี่ย
ระดับน้ำทะเลเท่าไหร่
พันสาม
หนึ่งพันสามร้อยเมตร เรียดมาอีกไหม มาอีกไหม
มาเองนะ
โอ้
พ่อมาครั้งเดียวพอแล้ว
บายบายดิบายบาย
อะไรใคร
แม่ขึ้นดีกว่า นั่นนี่คือ ผาชูธง จุดไฮไลท์ของ อุทยานแห่งชาติ อะไรนะ อุทยานอะไรวะลืม ภูหินร่องกล้า อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า
เขาไปสนามเล่น เขาไปสนามเด็กเล่นหรอ
เดี๋ยวไปดูก่อนไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า กินน้ำไหม
มันที่ จังใหญ่
โอ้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 พ่อบอกพ่อแม่เจ็บ ยืนขึ้น ยืนแบบยืนตรง อ่ะนั่งลง
สภาพ
ร้อน
เหนื่อย
เย็น
จะถึงแหละ
โอเค
แต่พักก่อนไม่ไหว
โอเค
แกะ
เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ผิดกับตอนที่มา
นั่นจับได้ไหม อุกอักอุกอักไปเลย ปล่อยยายดิปล่อยยายดิ
เป็นไง เพิ่มพลังไปแล้ว โอ้ แรงมาแล้วแรงมาแล้วไม่เป็นไรลุกขึ้น แรงมาแล้ว
มีคนมา
มาสิลูก
มาระวังลูก ระวังลูก ระวังลูกมันลื่น เกือบหลับแต่ก็กลับมาได้
เออ
อะไรนะ ขอไอ้ mission complete
ล้มลุกคลุกคลานกันเลยทีเดียวนะ ถึงแล้วครับ
เย้ เย้เย้เย้
เช้าวันที่ห้าพฤษภา
เ
ท้องฟ้า แจ่มใส เวลา ศูนย์แปดสามแปด อุณหภูมิ ยี่สิบห้าจุดแปด องศา ที่นี่ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เมื่อคืนคุณหลับสบายดีไหมครับ สบายดีเหรอ ร้องตอนไหนอะเห็นมีว่าร้องด้วยไม่ใช่เหรอ
ก็เธอเป็นคนอุ้มเขาเองอ่ะ
เราเนี่ยนะ
เขาร้องแล้วเธอก็เป็นคนโอบแล้วก็นอนในอ้อมแขนเธอ
เอ้าจำไม่ได้เลยเนี่ย
ใครอ่ะที่เด็ดเหรอ ตรงนี้ปู่
เมื่อคืนก็นอนหลับได้ดีกว่า ของคืนวันทับเบิก บรรยากาศช่วงเช้า ค่อนข้างเงียบสงบ เมื่อคืนมีลมแรงอยู่นะ มีลมแรงอยู่ช่วงนึง แต่ก็ไม่ได้แรงมากเพราะ
พัดเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตก
ด้วย มีต้นไม้อะไรด้วย ก็คงไม่ได้แรงเหมือนที่โล่งที่ภูทับเบิกนะ พอได้ นอนตอนกลางคืนไม่ได้เปิดพัดลม
แบบเจ็บ
เดี๋ยวเราก็คงจะเรื่อยเปื่อยกันที่นี่สักพัก ก่อนที่จะเดินทางกลับ จังหวัดลพบุรี เป็นอันจบทริป เอ่อ ก่อนเปิดเทอม ของลูกชาย